สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธง มีเรื่องมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการ ปลูกเมล่อนในโรงเรือนนะครับ ก็ สภาพอากาศที่ผ่านมาในระยะนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วง ฤดูฝนมานี่นะครับ ก็เราเจอพายุหลายลูกเลยนะครับ เข้าทางภาคอีสาน สวนพี่ธงจะอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สภาพอากาศก็จะท้องฟ้าปิดนะครับ ฝนตกชุก ทั้งวันนะครับ ไม่ค่อยมีแสงแดด ทีนี้สภาพอากาศมันก็จะ มีความชื้นในอากาศเยอะนะครับ ดินก็จะเปียกชุ่ม ครับ ถ้าดู ลักษณะดินใน แปลงเมล่อนของพี่ธงก็จะไปเห็นว่า ดินจะมีพวกตะไคร่สีเขียวๆขึ้น เยอะครับ แล้วก็ จะมี โรคเชื้อราด้วยครับ โรคเชื้อราระบาดนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการ เจริญเติบโตของเชื้อรานะครับ เชื้อราที่พี่ธงเจอรอบนี้จะเป็นราน้ำค้างนะครับ ก็ ตอนแรกพี่ธงก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นึกว่าเป็น แค่แมลงมา กัดกินใบแล้วทำให้เกิดเป็น จุดสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แต่ว่า ดูแล้วไม่ใช่นะครับ ตอนนี้มันเริ่มจะระบาด พี่ธงก็เลยไป ปรึกษานะครับ ทาง ศูนย์อารักขาพืช ขอนแก่นนะครับ แล้วก็สำนักวิจัยและพัฒนา การเกษตร เขตที่ 3 จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ที่นั่นก็จะมีนักวิชาการที่ให้คำแนะนำเราได้ครับ ครับ พี่ธงก็ เอาตัวอย่างต้นเมล่อนไปให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดูด้วยนะครับ ก็อันนี้ที่อยู่ในแปลงนะครับ ที่อยู่ในแปลงก็จะเห็นว่าใบที่มีจุดสี เหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เป็น จุดสีน้ำตาลไหม อย่างนี้นะครับ อาการเริ่มแรกก็คือเป็นจุดสีเหลืองๆครับ ทีนี้ วิธีสังเกตว่าเป็นเชื้อราหรือไม่ก็ให้พลิกดูนะครับ พลิกใบดูที่บริเวณด้านล่าง ก็ตรงใต้จุดสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นเป็นผง เป็นสีดำๆออกเทาๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นราน้ำค้างนะครับ ก็พี่ธงเพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ แบบนี้ ปกติเชื้อราที่พี่ธงเคยเจอก็จะเป็นเชื้อราที่ อยู่บน ใบของเมล่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวๆครับ รอบนี้ก็เพิ่งจะสังเกตหลังจากที่ได้คำแนะนำจากทาง นักวิชาการจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่ศูนย์อารักขาพืช แล้วก็ที่ สำนักวิจัยการเกษตรพื้นที่ที่3นะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำเราดีมากครับ รวมถึงวิธีป้องกัน อันนี้มาดูใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ พลิกดูด้านล่าง ครับ ดูใกล้ๆครับ ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ มี เป็นสีดำๆนะครับ เป็นเชื้อราน้ำค้าง ก็พวกเชื้อรานี่เขาจะแพร่ระบาดได้ ง่ายในสภาพอากาศ ชื้นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีแสงแดด การแพร่ระบาดก็โดย จากสปอร์ของเขานะครับ ก็จะแพร่กระจายไปตามลม อยู่ในโรงเรือนก็สภาพอากาศก็ปิดนะครับ แล้วก็ การแพร่อีกอย่างก็คือไปตามน้ำนะครับ แพร่ระบาดไปตามน้ำ บางต้นก็มีอาการหนักนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่มีอาการหนักๆครับ ต้นนี้ก็จะอาการหนักหน่อยครับ ก็พี่ธงได้มีการป้องกันก็คือ มีการตัดใบทิ้งไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด แต่ก็ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ สภาพใบที่เป็นแบบนี้แล้วก็ จะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็ผลผลิตที่ได้ก็ จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวก็ลองมาดูอีกทีถ้าเกิดว่าต้นไม่ตายเสียก่อน ครับ ลูกก็กำลังเจริญเติบโต ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ลูกกำลังเติบโตเริ่ม แตกลายครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูช่วงท้าย ถ้าต้นไม่ตายซะก่อนก็จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ แต่คุณภาพก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ต้องมีการ คัดกรอง คุณภาพ คัดเกรดของลูกเมล่อนนะครับ ก่อนที่จะส่ง จำหน่ายให้กับลูกค้าของเรานะครับ หลังจากที่ นำต้นตัวอย่างเมล่อนที่ สงสัยว่าเป็นโรคนะครับ ไปปรึกษาทาง สำนักงานอารักขาพืช ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คือที่ใกล้ๆบ้านผมนี่นะครับ ก็ ทางอารักขาพืชเขาตรวจสอบแล้วพบว่า ต ต้นเมล่อนของเรานะครับ ตัวอย่างที่นำไปเนี่ย สาเหตุเกิดจาก เชื้อรานะครับ เป็น ราน้ำค้าง เนื่องจากว่า สภาพ อากาศ เอื้ออำนวยต่อการแพร่ระบาดของเชื้อรานะครับ ก็คือสภาพอากาศชื้น ดินชื้นท้องฟ้าปิด แสงน้อย แล้วก็ฝนตกชุก แล้วก็ได้ รับการสนับสนุน เชื้อราไตรโคเดอร์มามานะครับ เพื่อ เอามา พ่นป้องกันยับยั้งการเจริญเติบโตของ เชื้อราที่เป็นราไม่ดีก็คือราน้ำค้าง ครับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับนี่ทางศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช ก็ให้การสนับสนุนมา ถุงหนึ่งก็ 250 กรัมครับก็ได้มา จำนวน 2 กิโลนะครับให้มาทดลองใช้ แล้วก็ได้แนะนำวิธีการใช้งาน ตลอดจน วิธีที่ จะขยายเชื้อนะครับ เพาะเชื้อเองขยายเชื้อเองเพื่อไว้ใช้งานครั้งต่อไปนะครับ ก็ให้คำแนะนำดีมากครับ ครับอัตราส่วนการใช้งาน ก็จะมีบอกอยู่ตรง ฉลากด้านหน้านะครับ 1 ถุงนี้ก็ปริมาณ 250 กรัมนะครับ เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาจำนวน 250 กรัม ใช้กับ ผสมกับน้ำ 50 ลิตร ฉีดพ่น แต่ ใน โรงเรือนเมล่อนของพี่ธงเนี่ย พี่ธงจะใช้ไม่ถึงนะครับ ปกติจะใช้อยู่แค่ 20 ลิตร ก็จะพ่นได้ ทั่วแล้วนะครับ ได้ทั่วทั้งโรงเรือนแล้ว ก็เดี๋ยวพี่ธงก็จะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง เชื้อราไตรโคเดอร์มาถุงนี้ ครึ่งหนึ่งก็ผสมกับน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นกับ ต้นเมล่อนของเรานะครับ เพื่อป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราราน้ำค้างนะครับ ครับก็จัดการ เปิดปากถุง นำเชื้อรามา ละลายน้ำนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ทำมาจาก อาหารของเขาตอนนี้ก็คือ จะเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าว ครับพี่ธงก็จะแบ่งครึ่ง โดยประมาณนะครับ ก็ ผสมน้ำนิดนึงเอามาคน ด้านนอกนะครับ ครับก็ประมาณครึ่งถุง ส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะครับ เพื่อ ยืดอายุของเชื้อให้อยู่ได้นานๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเชื้อสดนะครับ เชื้อสดจะเก็บถ้าเก็บในตู้เย็นก็ จะอยู่ได้6เดือนนะครับ จากคำแนะนำของทาง นักวิชาการที่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชนะครับ ก็เก็บได้6เดือน ครับ แล้วก็เราก็ละลายตัวเชื้อก็ใช้ไม้คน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  ส่วนที่เป็นข้าวเราก็ กรองเอาออกนะครับเราก็ละลายเอาแต่น้ำ ให้ ตัวเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ติดกับเม็ดข้าวเนี่ย ละลายกับน้ำสังเกตน้ำจะเปลี่ยนสีเป็น สีเขียวเข้มนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำไปผสมกับน้ำ20 ลิตร ครับเมื่อเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราเตรียมละลายน้ำไว้ ได้ที่แล้วเราก็มา เทใส่ถังน้ำ20 ลิตรที่เราเตรียมไว้นะครับก็มีตะแกรง รองเอา เศษข้าวไว้นะครับแล้วก็เราก็เอาแต่น้ำไปใช้นะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เราก็คน ตัวน้ำกับ เชื้อไตรโคเดอร์มาให้ผสมให้เข้ากันดีครับ อาจจะใช้สาร จับใบ ผสมช่วยด้วยก็ได้นะครับสารจับใบอย่างเช่น ง่ายๆก็หาในครัวเรือนเอาอย่างเช่น น้ำยาล้างจานนะครับ ครับถ้าผสมสารจับใบก็จะช่วยให้ตัวเชื้อก่อติดกับ ต้นเมล่อนใบเมล่อนของเราได้ดีขึ้นนะครับก็จะช่วย ให้ เชื้อราไตรโคเดอร์มาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผสมสารจับใบ ครับก็ใช้น้ำยาล้างจานครับ ครับประมาณกดไปสัก3 ครั้ง ครับ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็คนให้ เจ้าตัวน้ำยาล้างจานเข้ากับ น้ำหัวเชื้อไตรโคเดอร์มา ครับ เมื่อคนน้ำยาเข้ากับ ตัวเชื้อไตรโคเดอร์มาดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ เอา น้ำผสมเชื้อไตรโคเดอร์มา ก็ กรอกลงถังครับ กรอกลงถังพ่นเตรียมที่จะฉีดพ่น ต้นเมล่อนของเรานะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มา จะทำงานได้ดีในช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับ ช่วงอากาศเย็น อากาศร้อนเขาไม่ชอบแดดไม่ชอบร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะฉีดพ่น ก็ต้องทำในช่วงเวลาเย็นนะครับ แดดร่มลมตกประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มฉีดได้ ก็ฉีดช่วงเย็นตกกลางคืนไปถึงเช้า ก็เชื้อเขาจะมีเวลาทำงานในการที่จะไปฆ่าเชื้อราที่ ไม่ดีนะครับ กรอกใส่ถังเรียบร้อยแล้วก็ไปฉีดพ่นกันเลยครับ ผมจะไม่กรอกทีเดียวเต็มหมดนะครับ เพราะว่ามันจะหนักมาก ก็เอา ทีละนิดครับ เวลาฉีดพ่นเชื้อไตรโคเดอร์มาต้องฉีดให้ทั่วทั้งบนใบใต้ใบแล้วก็ ลำต้นโดยเฉพาะบริเวณโคนนะครับ บริเวณโคนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ อาจจะมีพวกเชื้อรา พวกรากเน่าโคนเน่านะครับ เกิดขึ้นได้ ครับ ก็ให้เชื้อไตรโคเดอร์มาไป ถูกบริเวณโคนแล้วก็ลำต้น บนใบแล้วก็ใต้ใบ ตั้งแต่ยอดจนถึงช่วงล่างเลยนะครับ หลังจากที่ใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มามาฉีดพ่นเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของ ราน้ำค้างก็มาติดตามผลกันครับ มาสังเกตใบเมล่อนของเรากันดูอีกทีนะครับ ก็ จะเห็นว่าที่จุดเหลืองๆก็จะมี รอยไหม้ แต่ก็ไม่ได้มีการลุกลามเพิ่มนะครับ ครับก็พลิกดูใต้ใบ ใต้ใบที่เป็นผงสปอร์สีดำๆ ตอนนี้ก็ไม่มีเพิ่มนะครับ ก็ช่วยได้อยู่นะครับ ทีนี้การฉีดพ่นเชื้อเนี่ยต้องทำสม่ำเสมอก็คือระยะเวลาก็ประมาณ สัปดาห์ละครั้งนะครับ 7 วันครั้งหนึ่ง ครับ ก็ฉีดพ่นได้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นชีวภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับ ผู้ใช้งาน ครับ ก็แนะนำนะครับ ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาเป็นชีวภัณฑ์ แทนที่จะใช้พวกสารเคมีนะครับ ก็ ปลอดภัยต่อ เกษตรกรแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยครับ ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับเป็นกำลังใจให้พี่ธงโดยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมานำเสนอใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ